สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผม วันนี้ผมมีรหัสเน็ตฟรีของ ais มาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองรับชมกันถึง ห้า รหัสกันเลยทีเดียวนะครับ จะเรียกว่ารหัสเน็ตฟรีได้ไหมนะ ผมเรียกว่ารหัสเน็ตเน็ตแถมดีกว่านะฮะเพราะว่ารหัสเหล่านี้ที่ผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้คะแนนหรือว่า point ในการแลกนะครับของ ais แต่เพราะฉะนั้นใครอาจจะใช้งาน ais มานานแล้วแต่ไม่เคยใช้งาน point มาก่อนเลยเนี่ยคุณอาจจะได้นะครับสำหรับ รหัสเน็ตฟรีเหล่านี้มีทั้งหมด ห้า ตัวที่จะนำเสนอนะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้ หนึ่ง วัน สามารถใช้งาน Facebook ได้เล่น ไลน์ และ Messenger ได้นะครับผมแล้วก็จะมีบางรหัสนะที่สามารถใช้งานกับ YouTube ได้เดี๋ยวผมบอกรัวทีเดียวจบเลยนะครับผม ห้า รหัสนะครับและส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะบอกให้ด้านหลังอีกทีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ รหัสที่หนึ่งก่อนนะครับผม นะ สำหรับรหัสที่หนึ่งนะครับเป็นดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับจะเป็นรหัสที่หนึ่งของวันนี้นะฮะ ต่อมาเป็นรหัสที่สองนะครับคล้ายๆกันเลยนะฮะดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับท่านผู้ชมจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้งานหนึ่งวันนั่นเองนะครับ รหัสที่สามครับดอกจันห้าห้าศูนย์ครับดอกจันสามสามห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับผมก็จะสามารถใช้งานเน็ตฟรีได้นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับผมรหัสที่สี่ครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสี่แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับจะเป็นรหัสที่สี่ แล้วก็รหัสสุดท้ายของวันนี้จะเป็นดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก คุณผู้ชมจะได้รับอินเทอร์เน็ตนะครับผมหากว่าคุณมีคะแนนที่เพียงพอหรือว่าคุณใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม หลายคนสงสัย ว่าพี่ครับมันใช้งานยังไงและถ้าเกิดว่าผม ไม่ได้รหัสเหล่านี้ไม่มีคะแนนเนี่ยทำยังไงดีเดี๋ยวรอบหน้าจัดให้สำหรับเป็นรหัสเน็ตฟรีของ ais เพียวๆนะฮะแต่ว่าขอทดสอบก่อน ขอทดสอบให้เรียบร้อยให้ดีก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ผลทดสอบที่น่าพึงพอใจเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ฟังนะครับผมโอเคหลายคนบอกว่าอาจารย์เน็ตมันน้อยไปวันนี้เน็ตที่เป็นแบบของคะแนนแรกเนี่ยมันน้อยไปทำยังไงดีให้ปริมาณมันใช้งานได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ ในกลุ่มเน็ตฟรีของ Facebook เนี่ยนะฮะเขาก็ได้มีการเผยแพร่วิธีการทำนะครับผมซึ่งเป็นวิธีการที่อาจจะไม่ขาวสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเขาใช้การเอา วี พี เอ็น เข้ามาช่วยซึ่งเอา วี พี เอ็น มาบวกกับอของโปรโมชั่นเน็ต ais นะครับผมที่เป็นแบบว่า อ่า No Pro นะครับพอผูกเข้ากันปั๊บเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมสามารถที่จะไปดู YouTube ได้ในความเร็วคือ สามร้อยหกสิบ พี เลย มันก็เลยเป็นที่สนใจของใครหลาย ๆ ท่านนะครับ หากว่าท่านผู้ชมสนใจนะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดู หรือเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นกรณีศึกษาให้ดูในคลิปวิดีโอของ Mefong Channel นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ